สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับปีโป้นะคะ ที่บ้านแม่อิ๋วตอนนี้ฝนตกค่ะ ปีโป้เลยเดินเล่นน้ำฝนเลย อากาศร้อนมาก อ้าวกำลังทำธุระอะไรโป้ ปีโป้ ดีใจมากเลยนะคะ ฝนตก นิดๆหน่อยๆก็ยังดีค่ะ อ้าวมาแล้วเหรอ ย่า โป้จ๋า ว่าไง อย่าไปเล่นฝนลูกเดี๋ยว ไม่สบายนะ ปีโป้ ปีโป้อยากเล่นน้ำฝนครับผมเพิ่งเห็นฝน ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพิ่งเห็นน้ำฝนเลยครับ อ้าวขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับ ฝนตกหนักมากเลยผมมาแล้วครับ เฮ้ยเดินไม่หยุดเลย พี่จี้พี่จี้เรียบร้อยมากเลยนะคะ อืมใช่ไหมจีจี้ จีจี้ครับ อ้าวนวลก็มา นวล เสียงฝนดังมากเลยค่ะ นวลกับจีจี้ เขาเป็นสาวตาหวานเอ้ย ค่ะคลิปนี้ที่บ้านแม่อิ๋วฝนตกค่ะดีใจมากเลย เลยชวนมาดูปีโป้น้อยเล่นน้ำฝนนะคะ สามตัวรวมกันเลย สามตัวรวมกัน หลบฝนอยู่หน้าบ้าน อาหาเรื่องพี่อีกแล้วเดี๋ยวโดนพี่จัดการ หาเรื่องพี่อีกแล้ว โอ้ ค่ะแล้วพบกับแม่อิ๋วในคลิปต่อไปนะคะ พบกับปีโป้อีกค่ะสวัสดีค่ะ